สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแส รีแอคชั่น นะครับ และหนังที่ผมจะ รีแอคชั่น คราวนี้นะครับ คือเรื่อง Remember15 ซึ่งเป็นหนังจากทางค่าย viu นะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ย viu เขาทำเป็น Original Series แล้วนะฮะ แต่คำโปรยหนังเรื่องนี้เนี่ยผมเอามาจากเพจเขานะครับ เขาเขียนว่าเพื่อนตายสำหรับคุณอาจจะหมายความว่าเพื่อนแท้ แต่สำหรับพวกเขาคือการสูญเสียเพื่อนไปโดยไม่มีวันกลับมา คิดถึงทุกคนนะ เรากลับไปเจอกันที่เกาะนั้นไหม ก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยเขาปล่อยตัวอย่างออกมาแล้วนะครับ เราก็ไปดูพร้อมกันดีกว่าครับ ปัก ปัก ฆ่าใครอยู่วะ <laughs> Viu Original
ลิลลี่ แกเป็นคนส่ง message นั้นมาใช่ปะคนตายอะมันส่ง message ไม่ได้หรอกนะ หนูก็ได้ message นั้นเหมือนที่ทุกคนได้นั่นแหละ
ซึ่งแม่งก็มีแต่พวกเราอะที่เคยไปเกาะนั่นเมื่อ5 ปีก่อน
เพื่อนๆ15 คนหรือเปล่า
พอดีวันนี้เป็นวันครบรอบ5 ปีที่เพื่อนผมเสียนะครับ
แหม location สวยดีว่ะ เกาะอะไรวะ
พี่เข้าใจนะว่าหลายๆคนน่ะมีปัญหากันอยู่พี่ไม่อยากเห็นพวกเราทุกคนต้องทะเลาะกันเลยอ่ะ
ช่วยเคลียร์ไปรุ่นพี่ แต่กับซ้ำรุ่นน้อง แบบ exotic มือใคร
มึงเป็นคนส่ง message ให้ทุกคนมาที่นี่ใช่ไหม
มึงก็รู้ดีนี่ว่าใครเป็นคนทำให้ดาราต้องฆ่าตัวตาย
ทั้งหมดเนี่ยแม่งเป็นแผนของมึงใช่ปะถ้าหนูจะทำจริงๆอ่ะหนูฆ่าพี่คนแรกแล้ว
โอ้ยดุ
ฆาตกรต้องอยู่ในกลุ่มพวกเรานี่แหละ
หรือมันจะมีคนอื่นอยู่ที่นี่อีกอะ นอกจากพวกเรา
สวยหล่อกันทุกคน
ไลลา ไลลามันอาจจะยังไม่ตายอ่ะ
เอายังไง ยังไงกัน ลวงเพื่อนมาฆ่าหรือเปล่า แซบแซบแซบ อีนี้ตายชัวร์ <laughs> ทุกมิตรภาพมีค่ามีค่า จะซ่อนหรือจะสู้
กูไม่มีทางยอมตาย
อยู่หรือจะตาย
แต่มันทำให้พวกเราต้องฆ่า
โอ้โหไส้ทะลัก
คิดจริงๆเหรอว่าเราจะรอดออกมาจากที่นี่ได้
Remember15
ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะ ที่นี่ไม่เหี้ย
ยังไงเยอะ นี่ไลลาปะเนี่ยนี่ว่าตายนะไม่ตาย ชมที่ SF ได้ด้วยเหรอ ตกลงมันเป็นหนังหรือว่าซีรีส์เนี่ย งง เท่าที่ผมดูตัวอย่างเนี่ย ผมก็เดาเนื้อเรื่องคร่าวๆว่าน่าจะเป็นคล้ายๆกลุ่มเพื่อนที่เคยไปเที่ยวกัน น่าจะ 15 คนมั้ง เพราะมันชื่อ Remember15 นี่ แล้วมันมีคนหนึ่งตายไป แล้วคราวนี้เนี่ย พอปัจจุบันเนี่ย มันก็เหมือนมีใครสักคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ย message หาทุกคนเลยว่าแบบเฮ้ยเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ แต่คราวนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีเกิดการฆาตกรรมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไอ้ไลลาที่บอกว่ามันตายที่เกาะนี้เนี่ย สรุปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันตายจริงหรือเปล่า แล้วฆาตกรที่ไล่ฆ่าเพื่อนเนี่ย ผมก็เดาว่ามันก็ควรจะเป็น1ใน15คนนะ แล้วมันก็อาจจะต้องมาสืบเสาะค้นหาความจริงว่าใครเนี่ยที่มีปมหรือว่าเกี่ยวโยงกับไลลาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจนะ เอาจริงหนังประเภทที่แบบลวงเพื่อนมาฆ่าฆาตกรปริศนาเนี่ยมันก็เยอะแล้วแหละ อาจจะแบบคล้ายๆสครีมอะไรเงี้ยที่เป็นมีฆาตกรอยู่ในกลุ่มเพื่อน แต่คราวนี้เนี่ยพอมันเป็นซีรีส์ไทยเนี่ยเราก็อยากดูนะว่า เขาจะทำออกมาได้สนุกซับซ้อนตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีการพัฒนาอะไรไปในทางไหนบ้างก็ถือว่าน่าสนใจแล้วไอ้ตัวเกาะที่เขามาถ่ายทำเนี่ยผมว่ามันก็สวยดีด้วยนะ ผมก็มีความติดๆอยู่นิดหน่อยนะครับที่รู้สึกว่า
ถ้าสังเกตดูเนี่ยทุกคนก็จะเป๊ะจมูกโด่งผิวขาวกันหมดเลยนะเพื่อนตั้ง15คนเนี่ยมึงจะไม่มีคนอ้วนคนใส่แว่นคนผิวคล้ำหรือว่าคนที่ไว้หนวดเคราเฟิร์มบ้างเลยแหละวะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอ้มันเป็นการ setting ตัวละครที่ดูไม่เป็นธรรมชาติเลยนะครับ
สวยหล่อตามมาตรฐานซีรีส์ไทยละครไทยหนังไทยทั้งนั้นเลยนะก็ยังรู้สึกว่าอยากให้มันมีความแตกต่างทางกายภาพกันให้เห็นเยอะกว่านี้นะครับผมแน่นอนนะครับว่าตอนนี้ผมเพิ่งดูแค่ตัวอย่างเท่านั้นเองนะมันก็เลยอาจจะยังจำไม่ได้หรอกว่าตัวละครไหนเป็นยังไงนะครับผมแต่ก็อาจจะต้องดูตอนแรกตอน2ก่อนถึงอาจจะแยกแยะ คนนู้นคนนี้ออกได้นะครับผมแต่โดยมวลรวมของตัวอย่างหนังเรื่องนี้เนี่ยผมว่ามันก็ยังน่าสนใจอยู่ดีนะอาจจะเป็นเพราะส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบดูหนังเกี่ยวกับปริศนาฆาตกรรมอยู่แล้วด้วยแล้วก็เกี่ยวกับพวกกลุ่มวัยรุ่นดูเรื่อง Character Develop Coming of Age อะไรเงี้ยก็ถือว่าน่าสนใจนะแล้วยิ่งช่วงนี้เนี่ยอาจจะพูดถึงเรื่องดราม่าละครไทยซีรีส์ไทยนิดนึงแล้วกันที่เขาบอกว่าทำไมคนไทยถึงไม่ดูละครไทยซีรีส์ไทยกันนะซึ่งคุณต่อธนาภพเนี่ยเขาก็บอกว่า อยากให้คนไทยเนี่ยสนับสนุนหนังไทยเพราะว่าทีมงานไทยเนี่ยเก่งๆกันทั้งนั้นเลยแต่ผมก็การที่คนไทยจะสนับสนุนหนังไทยด้วยการดูหนังไทยเนี่ยผมว่าจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ถ้าบางคนไม่คิดที่จะดูหรือว่าไม่อยากจะสนับสนุนเนี่ยผมว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอีกเหมือนกันนั่นแหละเพราะว่าบางครั้งเวลาเรากำตังก้อนนึงไปดูหนังไทยเนี่ยซึ่งเดี๋ยวนี้ค่าดูหนังในโรงเนี่ย แม่ง230 250อย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมีค่าเดินทางเพื่อจะไปที่โรงหนังอีก สรุปแล้วการที่จะดูหนังเรื่องนึงเนี่ย ต้องมีแบบ300 350สมมุติถ้าซื้อป๊อปคอร์นซื้อน้ำโอ้โหปาไปแบบ คนเดียวเนี่ยก็ต้องแบบมี 300-400 อ่ะแล้วพอเข้าไปดูหนังไทยแล้วมันไม่สนุกขึ้นมาเนี่ยแม่งก็จะผิดหวัง แล้วพอไปดูเรื่องต่อมาอ้าวไม่สนุกอีกพอมันเกิดความเจ็บช้ำซ้ำๆแบบนี้ผมก็เลยว่ามันก็เลยทำให้ นักดูหนังไทยบางคนเนี่ยมันก็แอบขยาดเหมือนกันนะแต่ถ้าใครมี user ของ viu เนี่ยผมว่าก็ลองไปดูสักตอน2ตอน3ตอนก่อนก็ได้นะแล้วถ้ามันไม่สนุกขึ้นมาตอนหลังๆเนี่ยคุณจะเลิกดูไปก็ได้นะไม่เป็นไรผมว่าแต่อย่างน้อยเนี่ยเปิดใจลองดูหนังไทยซีรีส์ไทยกันก่อนผมว่าก็น่าจะดีนะครับผมแล้วเพื่อนๆที่ดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้นะครับคิดว่า Remember15 เนี่ยน่าดูน่าสนใจไหมก็ลองคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมรออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะฮะและคราวหน้านะครับผมจะเอาหนังเรื่องไหนมา reaction ให้ดูกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ผมลาไปแล้วครับสวัสดีครับ